สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้า เลิกงานแล้ว ไลฟ์สดแล้วก็เลิกงานแล้วก็เข้าไลฟ์สดหมู่ เข้าไลฟ์สดพี่นาน้องกิฟ กินข้าวบ้านสวนเสร็จแล้วก็เลยว่าสิมาเบิ่งเนี่ยแหละจ้ะ เขาเอิ้นอิหยังก็ ฟิตเนส ฟิตเนสพี่แบมนี่แหละจ้ะ พี่แบมซื้อรายเดือน ว่าเขาเปิดยัง เพราะว่าเนื่องจากพ่อใหญ่ลาดลาวเข้าไปเบิ่งหน้าหลักในไอ้คอมพิวเตอร์ มันว่าพ่อใหญ่ลาดบ่ฮู้ว่าเขาเปิด เขาปิดตอนใดเนาะจ้ะ ว่าเขาเปิดไป เดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อน นี่แหละจ้ะ มันเป็นปุ่มอัตโนมัติ โอ้ย เขาเปิดแล้ว โอ้ย ดีใจ ดีใจ เขาเปิดแล้วเนี่ยจ้ะ ถ้าเฮาซื้อ พี่แบมก็เป็นสมาชิกอยู่จ้ะ สิเขาหักในแบงก์ แต่ว่าเนื่องจากโควิดนี่แหละ พี่แบมก็เลยให้แฟนยกเลิกให้ พอให้แฟนยกเลิกแล้วก็เฮาต้องเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกเขาใหม่นะจ๊ะ เข้าไปกรอกเอกสารใหม่ พ่อใหญ่ลาดเบิ่งให้ เมื่อวานพ่อใหญ่ลาดเข้าไปหน้าหลักของเขา พ่อใหญ่ลาดบอกว่าบ่ฮู้ว่าเขาเปิดไป พี่แบมสิได้มาวิ่งแล้วเด้อจ้า ดีใจหลายๆ น้ำหนักสิได้ลด สิตั้งใจลด และสิเฮ็ดคลิปลงน้ำหนัก นี่แหละจ้า โอ้ย เข้าไปได้แล้ว เข้าไปได้แล้ว ผู้บ่าวส่ำน้อยก็หลายๆ เด้อจ้ะ เห็นแล้วก็ส่งแข้วเนาะ พุ้นเด้อ พุ้น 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 มีแต่ผู้บ่าวจ้ะ มีสองชั้นเด้อจ้ะ ชั้นเทิงก็หลายหลาย มีแต่พวกตำรวจ เด็กน้อยตำรวจวัยรุ่นมาแล่นเนาะจ้ะ มีพี่แบมเฒ่าผู้เดียว เพราะว่ามันเป็น 24 ชั่วโมงจ้ะ ฟิตเนสนี่ 24 ชั่วโมง สำหรับเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะจ้ะ เนื่องจากลูกชายพามาน่ะ ลูกชายหล่าพาแม่มา แม่ก็เลยฮู้ มันมีหลายฟิตเนสจ้ะ แต่ฟิตเนสนี่ถืก ถืกแล้วก็ตลอด 24 บ่มีคนเฝ้า เนื่องจากใช้สแกนเข้าไปในโทรศัพท์ ใส่แอปเข้าไป เปิดเข้าไปเนี่ย ถ้าเฮาโหลด ถ้าเฮาสมัครสมาชิกแล้ว มันก็สิโหลดเข้าแอปเธอมือถือ เฮาแค่สแกนประตูก็จะเปิดจ้ะ เนี่ยจ้ะ บ่มีคนเฝ้า ดีใจ ดีใจ พี่แบมสิตั้งใจลดจ้ะ ลดอีหลี พ่อใหญ่ลาดก็นั่งถ่าข้างนอก คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ ถ้าผู้ใดเห็นพี่แบม ถ้าผู้ใดขึ้นไลฟ์สดตอนดึกๆ พี่แบมบ่ได้เข้าไปก็แสดงว่าพี่แบมเข้ามานี่เด้อจ้ะ มานี่ อย่าสิว่าพี่แบมเด้อจ้ะ ไปเบิ่งคลิปให้กันก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังเฮ็ดคลิปอยู่เรื่อยๆ สม่ำเสมอลงคลิป ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ